นเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ ขอกุศลผลบุญจงมีแด่ผู้ทำคุณ ประโยชน์ไว้ใน ชาติ อย่ามีใครคิดร้าย มุ่งทำลายชาติไทยขอให้ทุกคนสนใจ ห่วงใย ประเทศชาติ ให้ไทยเรานี้ มีความสามารถ ช่วยตัวช่วยชาติ ทำให้ไทยเป็นเมืองทอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพกากรอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพกากรอง ขอไทย รักไทยรวมเป็นมิตรมั่นใจ ถือไทยเป็นพี่น้อง อย่ามีการยุแย อย่าทำให้แตกร้าวฉาน ขอให้ช่วยกันสมาน เพื่อนไทย ทั้งพ้อง มุ่งสามัคคี เหมือนพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคน อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ
ที่บ้านหลวงพิพิธอภัย รองผู้ว่าราชการเมืองกำแพงเพชร หลวงพิพิธอภัย เรียกภรรยาและลูกหลานเข้าพบ
แม่จัน ฉันได้ข่าวสำคัญจากพระวิเชียรประการเจ้าเมืองกำแพงเพชรมาเมื่อวานว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเสด็จประพาสกำแพงบ้านของเรา ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า พระองค์ท่านจะเสด็จมากำแพงเพชร มาในลักษณะประพาสต้นทางชลมารค พวกเราชาวกำแพงเพชรยินดีกันทั่วหน้า รอวันสำคัญที่พระองค์ท่านจะเสด็จมาโปรดพวกเรา
คุณหลวงคะ ประพาสต้นน่ะหมายถึงอะไรเจ้าคะ ดิฉันไม่เข้าใจจริงๆ อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนกับเขาเลย มิทราบจริงๆเจ้าค่ะ
แม่หวีด แม่มีเพื่อนเป็นข้าราชการหลายคน แม่ลองอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยสิ คำประพาสต้นเป็นคำใหม่ คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ
ค่ะ เจ้าคุณพ่อ หลวงพลีบอกกับดิฉันว่า ประพาสต้นหมายถึง การที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จอย่างไม่เป็นทางการ ไม่ประสงค์ให้มีการต้อนรับ พระองค์ต้องการเห็นชีวิตความเป็นอยู่ที่แท้จริงของประชาชนและพสกนิกรของพระองค์ท่าน อย่างมิได้ปรุงแต่งแต่ประการใด ทรงกิน นอน เดินทางอย่างคนสามัญจริงๆ
ทรงพระปรีชาสามารถจริงๆ ฉันอยากให้ข้าราชการทั้งหลาย ยึดพระองค์เป็นแบบอย่าง พระองค์จะทรงเห็นความเป็นจริงของราษฎรในแผ่นดินของพระองค์ โดยที่ไม่ได้ทำแบบผักชีโรยหน้า สิ่งที่ทรงเห็นคือสิ่งที่เป็นจริง ในแผ่นดินกำแพงเพชร ทรงพระมหากรุณาธิคุณจริงๆ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
แม่จัน ฉันมีเรื่องสำคัญที่สุด ปรึกษาแม่จันสักเรื่องหนึ่งก่อนแม่หวีดเข้ามาอีกครั้งคือ ฉันมีสิ่งที่ฉันรัก และหวงแหนที่สุดในชีวิตของฉันสองอย่าง คือหนึ่ง แม่หวีด ลูกสาวคนงามคนนี้ของฉัน และดาบฝักทองพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ให้กับตระกูลเจ้าเมืองกำแพงเพชรของเรา ฉันกำลังคิดจะถวายของรักของหวงของฉัน ให้กับพระเจ้าอยู่หัวของเรา เธอมีความคิดเห็นประการใด
ท่านเจ้าคุณคะ ดิฉันเห็นด้วยกับเจ้าคุณค่ะ กับการถวายของที่เรารักที่สุดแก่พระเจ้าอยู่หัวของเรา โดยเฉพาะเรื่องดาบฝักทอง ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ ว่าของวิเศษน่าจะเหมาะเป็นของแผ่นดิน อาจไม่เหมาะกับคนสามัญเช่นเรา ดาบวิเศษเช่นนี้เป็นของพระมหากษัตริย์ดีที่สุด ดิฉันเห็นด้วยเจ้าค่ะ แต่แม่หวีดลูกสาวของเรา อายุสิบหกปีแล้ว เจ้าคุณทราบไหมคะ ว่าลูกสาวเรานั้น เธอคบดูใจกับใครอยู่ เราอาจต้องถามเธอก่อนนะ
ฉันได้แต่ทำงานรับใช้เบื้องยุคลบาท ไม่ได้ทราบเรื่องของส่วนตัวแม่หวีดลูกสาวเราเลย มีอะไรขัดข้องหรือแม่จัน
เออ แม่หวีดลูกสาวเราเป็นสาวแล้ว แล้วก็สวยที่สุด งดงามราวเทพธิดา มีชายหนุ่มมาหมายปองมากมาย ดิฉันเห็นมีหนุ่มท่านหนึ่ง นามว่าหลวงพลี สนใจลูกสาวของเราอยู่ ดิฉันเห็นเล่นเพลงอธิษฐานอยู่ที่วัดเสด็จ ลูกสาวเราดูชอบหลวงพลีอยู่เช่นกัน เจ้าคุณน่าจะถามลูกสาวเราดูก่อนนะคะ
แม่จัน เห็นฉันจะต้องเรียกแม่หวีดมาถามความสมัครใจดู ว่าจะถวายตัวหรือไม่ ฉันไม่บังคับใจลูกสาวของเราหรอก อ๋อมาพอดีเลยแม่หวีด
คุณพ่อ คุณแม่ ต้องการพบดิฉันหรือคะ ดิฉันอยากรู้จัง พ่อแม่ต้องมีเรื่องสำคัญแน่นอน ดิฉันกำลังตั้งใจฟังค่ะ
แม่หวีด แม่คงทราบข่าวแล้ว ว่าพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จประพาสต้นกำแพงเพชรบ้านของเราในเดือนสิงหาคม พ่อกำลังจะถวายของที่พ่อรักที่สุดแด่พระองค์ท่าน
สุดแต่เจ้าคุณพ่อ ดิฉัน ไม่มีอะไรขัดข้อง
แม่หวีดทราบไหม สิ่งที่เจ้าคุณพ่อรักที่สุดคืออะไรหืม
น่าจะเป็น ดาบฝักทองคำพระราชทานจากรัชกาลที่หนึ่ง เห็นเจ้าคุณพ่อรักหนักหนากว่าสิ่งใด
นั่นก็ถูกของลูก แต่สิ่งที่พ่อแม่รักที่สุด หวงที่สุด คือลูกนั่นแหละ พ่อกับแม่กำลังคิดจะถวายแม่หวีด ไปเป็นข้ารับใช้พระเจ้าอยู่หัว แม่หวีดคิดประการใด
ดิฉัน อยากจะไปถวายการรับใช้พระเจ้าอยู่หัว ตามที่คุณพ่อและคุณแม่ตกลงกัน แต่ดิฉัน มีเรื่องจะเรียนให้ท่านทั้งสองทราบ
ท่านเจ้าคุณและคุณหญิงขอรับ กระผมขอพบแม่หวีด และขออนุญาตพาแม่หวีด ข้ามฟากไปไหว้พระที่วัดพระบรมธาตุปากคลองใต้ขอรับ
หลวงพลีมาพอดีเลย ลูกกำลังจะบอกพ่อเรื่องหลวงพลีอยู่พอดี
ไปเถอะลูกไปกับหลวงพลี ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่เมืองนครชุม ลูกไหว้พระบรมธาตุ มีความหมายเหมือนกับไหว้พระพุทธเจ้าด้วยตนเองทีเดียวนะลูกนะ
เรื่องหลวงพีนี่แหละ ที่ดิฉันกำลังจะบอกกับเจ้าคุณ ว่าเด็กสองคนน่ะ ดูเหมือนจะรักกัน ดิฉันอยากให้เจ้าคุณไตร่ตรองอีกครั้ง ดิฉันขอร้องนะคะ
จริงเหรอแม่จัน ฉันจะทำอย่างไร ฉันตัดสินใจไปแล้ว
ท่านจะเห็นแล้วว่าการแสดงแสงเสียงเรื่องเฉลิมบารมีพระปิยราชตามรอยพระบาทประพาสต้นนั้น งดงามสักเพียงใดนะครับ จุดสำคัญของการนำเสนอเรื่องนี้คือต้องการให้คนรักในบ้านเมือง ผมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าคนรักในบ้านเมืองแล้วเนี่ยการทำงานต่างๆในบ้านเมืองก็จะง่ายขึ้นและไม่มีใครทำลายทำร้ายบ้านเมืองอีกต่อไปนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่สุด เราจะนำเสนอตอนที่สองต่อไปนะครับในตอนของทุ่งมหาราชครับ